สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่เกาะช้างนะครับ จังหวัดตราดนะครับ ก็ location วันนี้นะก็จะเป็นรีสอร์ทวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับการสอบกองทุน The ไฟว์ อี อาร์ เอส นะครับเฟสหนึ่งนะ แล้วก็อธิบายเรื่องของโปรแกรมแล้วก็detail เนาะที่อยากจะ sharing ให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเป็นคลิปที่ อัดไว้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงเมื่อไหร่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็สอบผ่านกองทุนไปแล้วนะครับ ก็คือสอบเฟสสองจบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกองทุนนี้เนาะก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่ากฎ detail อะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อดีข้อเสียคืออะไรนะครับอ่ะเราลองมาดูตัวหน้าเว็บกันก่อนสักนิดนึงนะครับ ตัวหน้าเว็บตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เราดูเนี่ยไอกองทุน The ไฟว์ อี อาร์ เอส เนี่ยก็เป็นกองทุนหนึ่งเนาะที่ณปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ เอ็ม ที ไฟว์ ในการเทรด ซึ่ง ก็ค่อนข้างดีเพราะว่าเราถนัดนะครับ โดยที่ไอตัว funding โปรแกรมเนี่ยมันก็มีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตัว Bootcamp Hyper Growth Stock Trading นะครับ แล้วก็ High Stake นะครับ คือผมเนี่ยเลือกโปรแกรม High Stake นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างมีความคลับคล้ายคลับคากับตัวเอ่อ evaluation ของกองทุนอื่นเนาะ ซึ่งก็หลักการของเขานะครับก็คือผ่าน สอง step นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้นะ ซึ่งผมเนี่ยก็เลือก หนึ่งแสนเหรียญเลยนะครับ เพราะว่ากองนี้เนี่ยเป็นกองที่เราใช้คำว่า อยู่มานานแล้ว แล้วก็มีความมั่นคงนะครับ เป็น tier อันดับต้นๆเนาะนะครับ ซึ่งเนี่ยเขาบอกเลยว่า step ที่หนึ่งเนี่ยไม่มีและไม่มี limit ในการเทรดนะครับ ซึ่งเอ่อมันจะมีตรงว่าเอ่อ minimum เนี่ย นะ pro pro profitable เนี่ย day เนี่ยตรงเนี้ยเอ่อมันจะเป็น สาม สาม ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไรเนาะนะครับเอ่อตัว Max Daily Loss นะครับก็ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับก็เหมือนกองทุนทั่วไป Max Loss เนี่ยสิบ กับ สิบ นะครับ Profit Target นะครับก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ for scaling นะครับคือถ้าเกิดว่าเอ่อเราได้กำไรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะ scale scaling port ให้นะครับ cost ก็คือต้นทุนเนี่ยก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญซึ่งถ้าเกิดถอนก็ได้ refund Profit Sharing เนี่ยก็คือเอ่อแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะนะครับเอ่อโดยตัวที่ผมว่ามันน่าสนใจเนี่ยมันคือเรื่องของการ scaling นะครับไอ้ตรง scaling เนี่ยโปรแกรม scaling ของตัวเอ่อ The ไฟว์ อี อาร์ เอส นะครับประเภทบัญชีเอ่อ high stake เนี่ยอันนี้ผมว่าดีนะนี่เขาบอกเลยครับว่าถ้าเกิดว่าคุณอ่ะได้ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเอ่อมันจะแบ่ง แปดสิบ ยี่สิบ เนาะแต่ว่าไอตัว port size อ่ะมันจะ scale up เป็น หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ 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 ซึ่งผมยังไม่ได้ scale up นะ ผมก็เลยแบบยังอธิบาย detail เรื่องนี้ไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าได้ถอนได้ scale up เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่เขาบอกเลยว่าถ้าคุณ scale up ไปในระดับหนึ่งเนี่ยเอ่อถึงระดับสัก สามแสนห้าหมื่น เหรียญเนี่ย เราจะได้เงินเดือนนะครับ สี่พัน เหรียญต่อเดือนนะครับ <laughs> บวกกับ profit sharing ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งอุ้ย ก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ก็คือเทรดอย่างเดียวนะครับ ก็เลยว่าเออโมเดลนี้มันก็ดูน่าสนใจดีก็เลยอ่ะตัดสินใจนะครับ ที่จะเข้าไปสอบเนาะพอหลังจากที่เราจ่ายเงินทุกอย่างเสร็จสรรพแล้วใช่ไหมอ่ะเรามาดูหน้าเฟสกันดีกว่านะครับ อันเนี้ยเป็นเฟสหนึ่งนะครับที่ อยากจะ sharing แล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆเนาะเขาบอกเลยนะครับว่า high stake key rules นะครับก็คือกฎของเขานะครับหนึ่ง step ที่ หนึ่ง target แปดเปอร์เซ็นต์ step ที่ สอง target ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ไม่มี limit ด้วยนะครับอ่าไม่มี limit time ในการเทรดนะครับห้า day loss นะอ่าห้า daily loss ก็คือห้ามขาดทุนเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าเกิดแสนเหรียญก็ห้ามขาดทุนเกิน ห้าพัน นั่นเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ maximum loss นะครับ ก็คือห้ามขาดทุนเกิน หมื่น เหรียญ ถ้าเกิดว่าสอบพอร์ตแสนนะครับ minimal profitable day นะครับ ก็คือสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะเอ่อเทรดใช่ไหม เขาจะมีเงื่อนไขว่าคุณอ่ะจะต้องได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอ่อคุณจะได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอ่อบ่อยต้องได้ สาม สาม วันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณสอบพอร์ต หนึ่งแสนใช่ไหม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้าร้อย สมมติวันแรกคุณผ่านเลย คุณสอบผ่านวันแรกเลย เขาจะยังไม่นับผ่านนะ คุณต้องกำไร ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์อีก สอง วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกำไรเกิน ห้าร้อย เหรียญเนี่ย สาม วันนะครับ ถึงจะเข้าเงื่อนไขด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็การเทรดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสองนะครับเนี่ยนะครับ เอ่อเราสามารถที่จะเราเราห้ามเทรดข่าวนะครับสองนาทีบวกลบนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่อธิบายเนาะ detail มันสบายๆนะครับอ่ะอันนี้เป็นพอร์ตนะครับเฟสหนึ่งของผมเนาะนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าลองดูตัวนี้ครับอ่าก็จะเป็นพอร์ตหนึ่งที่ผมนะสอบผ่านไปแล้วกำไร เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ คือเหตุผลที่มันเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์เพราะมันต้องทำ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ อีก สอง วัน คือทำวันเดียวเนี่ยสอบผ่านเลยนะครับ <laughs> นะฮะ ช่วงนั้นเนี่ยทองคำเป็นรอบด้วยนะครับ อันอันเนี้ยก็จะเป็นออเดอร์ในการเทรดเนาะ ถ้าจะเห็นออเดอร์ที่ทำให้เป็น key factor ในการที่ทำให้ผมผ่านเนี่ย มันคือออเดอร์นี้ครับ ก็คือ buy ทองที่ สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ปิดที่ สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ buy ทอง สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ปิดที่ สองพันสามร้อยห้าสิบแปด อ่ะ เราลองมาดูกราฟกันดีกว่านะ ว่าไอจุดเข้าตรงนี้มันมันมันหน้าตายังไงนะ อ่ะ อันนี้นะครับก็คือเอ่อ setup นะครับที่ผมเนี่ยนะครับได้เข้าเทรดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันคือ wave cycle ตรงชุดนี้ครับนี่ตรงชุดนี้ตรงชุดนี้อ่ะตรงชุดนี้นะครับ อันนี้คือจุดเข้านะครับ ก็คือเข้าตอน breakout เลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเรามาดู label ตัวทฤษฎีคลื่นในชุดนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าคลื่นเนี่ยมันมีการขึ้นมาแรงๆเลย เป็น wave สามเลยครับใน time frame หนึ่งชั่วโมง แล้วก็ในชุดของคลื่น C ตรงเนี้ยเออเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นรหัสสามถูกต้องไหมพอเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นรหัสสามเนี่ยเราใช้ Fibo กลางปึ้ง ตรงเนี้ย A B C แล้วก็ A B C แสดงว่าอันเนี้ยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จัดอยู่ในหมวดของ flat คำถามคือ flat แล้ว flat เนี่ย ปกติอะความยาวของ flat ความน่าจะเป็นของความยาวคลื่น flat อะ C เนี่ย มันก็จะมีตั้งแต่ หกสิบเอ็ดจุดแปด หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง เนาะ ซึ่งราคาเนี่ยมันมีการลงมานะครับ ในรูปแบบของขา C ในรูปแบบของ ending diagonal นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย จังหวะราคาขึ้นตรงเนี้ยปุ๊บ ผมก็รอดูแล้ว ผมบอกเลยว่าถ้าเบรก สองพันสามร้อยสามสิบ เนี่ย ไปแน่ ไปแน่นะครับ น่าจะไปไกลด้วยนะครับ ก็อาจจะมอง target ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งอันเนี้ยผมบอกข้อมูลในกลุ่มไปด้วยนะ เอ่อ เดี๋ยวแคปมาให้ดูนะครับ เป็นภาพนี้ อ่ะ เป็นภาพนี้นะครับ บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย พอ พอจังหวะที่มันเบรกเนี่ย ผมก็ buy เลยนะฮะ ดอกนี้ เรียกว่ากด position buy เลยนะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้นะครับ สักประมาณ ห้าร้อย point นะครับ วาง stop loss ไว้สักประมาณ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ย ก็ถึง ที พี อยู่นะ แต่ว่าเราก็เก็บก่อนนะครับ ก็คือเก็บไปที่ สองพันห้าร้อย จุดนะครับ แล้วก็มีเข้านะครับ ในจังหวะที่กราฟเนี่ย ขึ้นมายืนเหนือ สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ นี่จังหวะ break out ตรงชุดนี้ พอกราฟ break out ตรงนี้นะครับ ย่อปุ๊บ เติมต่อนะครับ ในชุดนี้นะครับ ก็เลยสอบผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวเฟสสองให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆน่าจะมีประโยชน์แล้วก็ได้ประโยชน์ทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง EarthETC ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันนะครับ สวัสดีครับ